ลวกกันแบบสดๆเลยครับ นี่ ต้มน้ำเพียเด้อพี่น้องเด้อ ต้มน้ำเพียแล้วก็ลวก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับที่กำลังรับชมช่องบ่าวลาพาแซบ channel พี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้สิพามากินเนื้อลวกครับหรือว่าซี้นสะดุ้ง ลวกเนื้อลวกกินแบบเกาเหลาเนี่ยแหละพี่น้อง มาบอกหลายอย่าห่างครับมา น้ำสิเซาฮ้อน นี่พี่น้อง ลวกกันแบบสดๆเลยครับ นี่ ต้มน้ำเพียเด้อพี่น้องเด้อ ต้มน้ำเพียแล้วก็ลวก เอา เนื้อสดๆพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ <coughs> กินแต่ดิบเลยก็บ่คักเนาะพี่น้องเนาะกินจังซี่เนี่ย <laughs> กินสุกๆดิบๆเนี่ย <laughs> กินแต่ดิบหลาย <coughs> ผักก็มี มะระพี่น้องมะระขี้นก กับต้นหอมแค่นี้แหละครับ พี่น้อง เนื้อหั่นบางๆครับ หั่นบางๆหั่นบางๆลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งไฟครับ อันนี้เป็นเนื้อขาครับใส่เนื้อขากับมีตับนำแล้วก็มี ไข่หลังพร้อมครับพี่น้อง เอา มาพี่น้องลุยเลยครับ นี่ เอาแบบ <coughs> ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ไข่หลังไข่หลัง เกือบกิโลแล้วพี่น้อง <coughs> ตอนใหญ่กว่าพี่น้องเลย <coughs> บ่อยากนุ่มปานใดพี่น้อง มันต้องใส่เนื้อสันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขา บ่เวิร์กปานใด เลือกเนื้อบ่ดีพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บอยู่ <coughs> แซ่บอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันจะเหนียวครับพี่น้อง เหื่อก็พี่น้องเหื่อ เอาคลิปนี้ถือว่าบ่เวิร์กพี่น้อง บ่ผ่าน เลือกเนื้อบ่ผ่าน แต่ว่าก็แซ่บอยู่ เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ ลวกเนื้อ บ่เข้าท่าปานใด <laughs> มันเหนียว <coughs> เลือกเนื้อบ่เป็นครับ มันต้องเลือกเนื้อสันนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเนื้อขา เอาคลิปหน้าสิเป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ